เอาชื่อว่า ปาดเนื้อไว้ทาอะไรอยู่นี่
เออ
ลมงัวไว้ทาอะไรอยู่นี่
เอาเป็นยังไงงวดนี้ขึ้น
เออ
เห็น ล่มงัวไว้ขาเรียว
เออ
อืม
เฮ้ยเลย
มันก็ย้อนถ่ายกินหยังน้ำหยังก็บ่ได้กินก็คากินล้นแล้ว
โอ
ขากินโกโก้ตะเตีย
้
อืม
โอ
อืม
ถ่ายกิน้น้ำไผ่ก็บ่ได้กินเนาะทาทั้งนั้นก็บ่ได้ทาทั้ง
เออ
เออ
นี้ก็บ่ได้ทาคนก็บ่ได้
เออ เออ
ห่วย
แต่ว่างวดนี้มันใจคักว่าเนาะไป
เออ
จนได้ขาง่วนแหละ
เออลาบเนื้อทาเลยว่าเถอะเออ
เรียกงูไว้ทาเลย
เออ
สลองไว้ก่อนเลยเป็นว่า
เนี่ย
บาดโธ่ ว่าธรรมดาพี่น้องไอ้พ่อนั่นลงงัวเป็นตัวแล้วพี่น้อง
โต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  เออ
เตรียมถือตะวันไงแล้ว หนึ่งกันยานี่
เออ
เออ
ซอยไปทาแล้วอืม
เออ แล้วที่มันใจคักแท้
บ่ได้ว่ามันใจดีอีพอ
เออเอ้าไปเลยสันชื่อว่าคักแต่ว่าหันว่าว่าจะเฝ้าไทยจะเฝ้าไทยเด้อ
เออ เออ
เออ
อ๋อก็ยังว่าจะว่าท้ายบ่ให้ท้ายมันพันนุ่งเสีย
โอ้
โอ้ย
ที่ว่าบ่ทันเนื้อแต่ว่าซอยเนื้อแล้วเรียบร้อย
เออ เชื่อว่าคัก
เออ
แล้วงวดนี้ว่าสั่นตั้งไหนก็ได้กินแท้คนว่า
เออ สั่งลาบงัวกินถ่า
เออ
อ่า จังไดคือว่าได้แข็งแข็งแล้วฝันจังไดก่อนบอกให้ฟังแหน่
เออ
โอ้ย ที่อยู่ว่างเลย
เออ
ผมก็ตี ตีไปได้แค่ผมตี
เออ
ปู
โอ้
จังไหนค่อยมาหาวันนี้มาขึ้นนี่
โอ้โห
ขึ้นว่านนี่
เออ เอางวดนั้นก็
เอากล้วยมาให้สองตัว
นั่น
โอ้โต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 
อืม
มึงเคลื่อนเหนียวคุยให้สองตัว
เอากล้วยมาให้สองตัว
ปัดโอ้
ผมมาแล้วขันเกี่ยวกับกล้วยนี่มันต้องเก้าสีว่าซั่นเนาะ
โอ้ตัว
เก้าสีเก้าสองตัว
อืม
กล้วยสองตัว
คุยสองตัว
ปูกับเก้า
เออ
เออ
กล้วยกับสี่
เออ
น่ะ
สองเก้าสี่
ครับ
นี่
อันนี้ผมก็บอกการันตีดอกแล้วแต่คิดเอา
เออ
โอ้
แต่ว่าผมตีได้เท่านั้น
โอ้คือตีได้แค่สองตัว
ครับ
อืม
เก้าสี่
เก้าสี่
แม่น
โอ้
เก้าสี่
เออ
เก้าสอง
เออ
ตัวรอง
เก้าสี่ ก็ได้
เออ
อ่า
หกสี่ก็ได้
เออโอ้โห
โอ้โห โอ้ มาได้แท้พี่น้อง
อืม ตัวนี่วันที่ซอยเนื้อไว้เออซอยเนื้อทาเนี่ยนี่เออ
เออ เออล่มงัวไปหาแล้วพี่น้อง
เออล้มหัวไม่ทาได้เนี่ย
งานปูเอากล้วยแม่งสองตัวเคยถือบ่พอ
เออ
สุเทียอ๋อพอแหล่มากวันนั้นก็ให้เก้าสี่ก็ยังเป๊ะโดดเนาะ
เต้ อันกล้วยสองตัวสิบ่เขาเอามาให้สิบ่
โอ้ยเรางานเป็นฝูงเลยงวันนั้น
โอ
เด้
แต่ว่าผมตีข้วยนะ
้
ผมตีข้วยข้วยสี่มั้ง
เออ
ผู้เฒ่าไล่ข้วยมาเนี่ยคือเก้ามั้ง
อ่ะ โอ
เออ้
เก้าสี่ผมบอกตู้แหล่
โอ
ตู้แหล่บ่เชื่อถามตู้แหล่รถแล้ว
้
นะ
เออ
เราบันทึกไว้
อืม
เก้าสี่เต็มเต็มเลยงวดนั้น
อื
อื
ม
ม
ออกเป๊ะเลยอันนี้ผมก็ว่าอันเดียวกัน แต่ว่า ควายสองตัว
กล้วยสองตัว
วันนี้
บ่
ควายสองตัว
อืม
ผมก็ตีไป ในของผมนี่
อ่าอ่าเอาของพ่อก็พ่อฝันนะ
อืม
ในความคิดของผมนี่
อ่า
อืม
ปูเอาควายมาสองตัว
เออ
ควายนี่ ผมก็ตีเก้าสี่อยู่แล้ว
เออ
ผมได้ตีปูเป็นเก้า
โอ้อืม
ถ้าเสียผมไปใส่
อ่า
ก็คือเอาเอาปูออก
เออ
อืม มันมันต้องออกผู้หนึ่งดิ
เออเออเออ
เอาผู้หนึ่งเอาผมเขาก็ตีเป็นหารบ่
เออ เออ
ถ้าเอาปูเขาแล้วสิเป็นเก้า
เออ โอ
นี่ละ
้ อืมสองตัว
ครับ
อืม สองนี่ดิว่าเอาติ
เอาเป็นยังไงบ่เอาสองศูนย์
ฮะ
สองศูนย์
สองสองศูนย์ โอ
อื้ม
เป็นยังพอดีว่าเอาเลขที่บ้านของเขาเข้าเว้ย
โอ้ติ
โอ้โห
โอ้
สองศูนย์ศูนย์สอง
อ่า
อืม แปลว่าเก้าสี่กับสองศูนย์ติ
อืม
ครับ
อืม
อ่า
เก้าสี่ สองศูนย์ห้วยเลขสามตัวนี่กับมีสองเก้าสี่ของตัวนี่
เพราะนั้นเนี่ย
โอ้ แม่นบ่ ขั้นตีเป็นสองเก้าสี่ติ
ครับ
อืมสองเก้าสี่
ให้แยกเอา
เออ ก็ไปตัดเอาสองตัวอยู่หันละแม่นบ่
อื
ครับ
อืม
ม
แยกเอา
อืม อืม
บ่แยกก็แล้วไป
เออขั้นจะได้สองตัวก็แค่สองตัวขั้นจะได้สามตัวก็สองเก้าสี่
ครับ
อื
อืม
ม
มีเท่านั้น
อืม
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเก้าสี่นี่ละ
อืม
ห่วย
อืม มันดีไปใช้ไปที่ ก็
บ่เก้าสี่กับหกสี่เด้อ
เออ
อ่า
เอออย่าลืมหกสี่เนี่ย
เก้าสี่กับหกสี่เก้าเลยมันเป็นได้สองอย่าง
เออ
หกกับเก้า
อื
อื
ม
ม
เท่านั้นล่ะ
เออ โอ้ ไม่เก้าสี่ก็หกสี่ เอฟ ซี ครับผม ลมงัวไปถาตัวหนึ่งอะเด้อ เอฟ ซี ครับผม กินทาเลย
อ่า
เออเลยเมื่อกี้มือเนี่ย นั่งกินรอเลยครับ เอฟ ซี ครับผมอืม โอ้เพิ่น เพิ่นมาจูงมาให้คักเลยบอกเพราะนั้น
จูมาอยู่นี่
จูงเขาไม่ได้ว่านเลย
ถ้าผมฟันเห็นปูนี่แน่นอนเลย
เออ
ไม่มีพลาด
ครับ
เก้าสี่นี่ไม่มีหลุด
โอ้โห อืม
แต่ว่าตัวนี้เราไม่มีรถเลย กันไว้ได้ยักน้อยคือเอาหัวลง
นี่นะ
อืม อ้าว เอฟ ซี ครับผมตัวนี้นะล้มหัวไปถ่าย เอฟ ซี เอ้ย
โอ้มั่นใจเลยถ้าเห็นว่าได้งวดได้กล้วยปูคนเอามาส่งนี่
มัน เออ
โอ้ยคันเพิ่นเอาเอากล้วยมาให้ผมนี่บ่มีพลาด
คือ เออตัวนี้อย่างเดียว
งวดก่อนนี่พ่อแหลมาถามผมมา
อืม
เออ
ฝันเห็นว่าเห็นกล้วยอีพ่อตีว่างเลยเก้าสี่
อื
เออ
ออกเต็มเต็ม
ม
เป๊ะๆเลย
เก้าสี่เลย
โอ้
เลขออกมาแล้วพ่อแหลก็มีจัด
เออ
อ่า
วัน วันเขาเหยียบลงขี้ตม
อ่า
<laughs> หายต่ำเลย
หายต่อ
เออ
อืม
ว่าว่า
เอา
ฮะ
เออแป๊บเดียวอืม
อ่า
เอาพ่อให้ยกให้แน่บาดนี้
อ่า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายกนี่ก่อนเอา
อันไหนวะ
เดี๋ยวรถไถมาสอบนี้ เบิ่งคักคักครับ
อื
เอฟ ซี ครับผมอ่ะ
ม
อืม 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 เอาอืมครับ เอฟ ซี ครับผมอืมฮะ
ลงลงห้องเจ็ดจังหวัดเนี่ย
ฮะ
ห้องเจ็ด
หกเจ็ด
เอา เป็นไรหกเจ็ดมากจังเลย
ลงจังหวัดเนี่ยห้องเจ็ดตัวร่องผมลืมบอก
อืม หกเจ็ดด้วยพี่น้อง
ครับ
อื
เริ่มบอก
ม
อืม
เลขล่างนี่
อ่าล่าง
ล่างหกเจ็ด
ครับ
อืม
ผมเริ่มบอกฮะ
อืม อ่าพี่น้องเนาะ ฝากตอน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
หกเจ็ดก็ได้เก้าเจ็ดก็ได้เด้อ
อ่ะ
หกเจ็ดก็ได้เก้าเจ็ดก็ได้เด้อ
โอ
อ้าว
โอ้ยอย่าให้แปลให้เด้อ
้
อ้าว
ไม่ใช่แปดที่
อย่าให้แปลให้
อย่าให้เปลี่ยนให้ยากไรไปที่
อืม
อืมอ้าว
อ่าครับ เอฟ ซี ครับผม
นี่ละขั้นเขา
ตัวกันเอาไว้คือตัวลืมบอกหันคือหกเจ็ด
อ่า
ครับ
หกเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ลืมบอกว่า
อ่า
มีแนวมาสวน
ครับอ่ามันมีมีแนวว่า สรุปอยู่ นะครับเนาะ
อืม
อ้าวครับ
สวนมีแนวมาสวน
เอฟซี ครับผม
อืม
เอาเอาเก้าสี่ตัวเน้นๆคือสองเก้าสี่สามตัวสองตัวเก้าสี่ครับสองศูนย์หกสี่ หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับได้ เอฟ ซี ครับผมนะ เป็นเพียงแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม ยังไง ตัวที่สี่มากมากตัวนั้นฟังนี่ โอ้เน้นเน้นตัวนี้สองเก้าสี่กับเก้าสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม
ช่วงนี้เป็นตัวร่องนะ
เออครับผม
อืม
อ่าสุกๆมันๆนะแบบด้วยครับผม
อ่า ตัวเด่นตัวรองตัวเน้นก็คือเก้าสี่แล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
วัดย่ำเลยออกย่ำนั่นพี่น้องเด้อ อ่า
เพื่อว่าขันปูเอากล้วยมาให้มันบ่เกินนี้มันบ่ไกลนี้
อืม อืม
เพราะให้พ่อเดียไปงวดนั้นก็เก้าสี่
ครับผม